โค้ชเยอะมากไม่รู้จะฟังใครครับ
สุดท้ายคือต้องเชื่อตัวเอง ต้องนิ่งๆอะเนาะ
ไม่ไหว คนหนึ่งไปทางซ้ายคนหนึ่งไปทาง
เอาครับ โชเฟอร์เราบอกว่า โค้ชเยอะเกินไป บางทีบางครั้งก็ต้องอาศัยตัวเองนะฮะตัดสินใจ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมนะฮะทีมทบบัณฑิต มาครับมาต่อกันอีกคลิปหนึ่ง เอาสองร้อยนะครับ เข้ามากู้ร้อยสามสิบในทีมของแก้วสง่า นี่ได้ข่าวว่า จะเอาอีกคันหนึ่งครับ เบ็ดเสร็จแล้วในทีมก็มีสี่คัน ใจเขารัก KOMATSU นะฮะ คันนี้หมดงวดเรียบร้อย สองร้อย เดี๋ยวมีสองหนึ่งศูนย์มาครับ ครบกันเลย ร้อยสามสิบ น้องเล็กน้องเล็กเข้าในทีมนะติดลมฮะ กำกับการแสดงโดยป่าชาติ ชาติเจริญทรัพย์ครับคอยแนะวิธี ร่วมด้วยช่วยกันฮะหลายหัวดีฮะ ไอเดียจะได้บรรเจิด นี่ครับปูแพ สวนมะพร้าวฮะยกมาทั้งสวนอีกแล้ว ต้นไม้ที่อยู่แถวนี้ครับ ขอเจ้าของนาไว้ ไม่งั้นมีจมนะครับ แม่แต่ว่าท่าของตัว KOMATSU คันนั้นผิดท่าไปหน่อยนึง ดินมันบล็อกไว้นะครับไม่สามารถที่จะเคลื่อนได้ อะไรที่มัน จัดหาได้ตอนนี้ครับก็ดึงมากู้หมดก่อน มากู้รถเกี่ยวข้าวนะครับจมสองคันดึงขึ้นเรียบร้อยฮะ แต่ว่าขากลับนั้น ไม่รอดครับจมเอง อ่ะสาเหตุที่เข้ามาใกล้ครับมาเปิดดินข้างหลัง ให้ตัวร้อยสามสิบนั้นสามารถที่จะเหวี่ยงได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้
ฟังไปเลย
ขาดไปแบบนี้เลยครับ
เฮ้ยรีบขุดรีบพังดิ แล้ว รีบพังรีบพัง เดี๋ยวข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็คือประโยชน์ของ Emergency Door ในกรณีฉุกเฉินครับ ทางออกฉุกเฉิน ทางเข้าฉุกเฉิน ประตูหลักเปิดไม่ได้ มา มาดูการกู้ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ กู้โดย สองร้อย ครับท่านผู้ชม อือหือ เอา ลุ้นด้วยกันฮะ ไปละ ไปไหม โอ้ แม่ หลายมุมหลาย action นะครับ ลองติดตามกันดูฮะ มีหลายช่องอยู่ ถ่ายทอดประสบการณ์นะครับให้เรารับชมด้วยกัน ใช้เป็นซุงมะพร้าวนะครับ แล้วก็ท่อนไม้แถวนี้แหละที่พอหาได้ สืบเนื่องมาจากเข้ามากู้รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ ปรากฏว่ามาเจอดินโคลนดินกะทิ จมฮะ มากู้เขาแต่ว่าเราจมเอง เลยต้องเอาสองร้อยเนี่ยนะครับ ของตัวเองฮะ เข้ามากู้ แหมยังโชคดีครับ ความเสียหายตัวรถไม่เยอะสักเท่าไหร่ ขับโดยจันติงนะฮะคันนี้ ในทีมของแก้วสง่าครับ อ่ะ ปูขอนให้ดีครับ เหยียบดินแข็งแล้วน่าจะปลอดภัยฮะแหมรอกันทั้งวันใจจดใจจ่อครับ มือประสานมืออีกครั้งหนึ่ง โอ้ โอ้ แม่ เอา ขึ้นมาแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปส่งกันครับไปส่งกันยังไม่พ้นขีดอันตราย จุดที่วิกฤตอยู่ตรงนี้แหละ แหม่ยังทุลักทุเลอยู่ฮะ เฮ้อ เหนื่อยนะครับกับคนทำงาน รถใหม่ครับสอบถามไปยังทางผู้แทนขายครับบอกว่ามีการรับประกัน ของตัวรถอยู่นะฮะ โอ้ย ระวังจมตรงนี้นะ เอาให้ดีครับ จานติง แหม มีพี่เลี้ยงหลายคนครับ แต่ละท่านนี่ก็ระดับอาจารย์เลยนะ <laughs> หลายไอเดียครับมาช่วยกัน ดีไซน์งาน ทางที่ดีก็คือปูขอนไม้นี่แหละครับ ช้าหน่อยแต่ว่าชัวร์ ออกจากจุดตรงนี้ได้ก็ถือว่าปลอดภัยครับท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย อ่ะ ยังไม่พ้นนะคุณผู้ชม ถือว่ายังมี จุดอันตรายอยู่ มา มาดูโค้ช หลายโค้ชดูครับช่วยกัน ดีไซน์งานครับ ร่วมลุ้นเอาใจช่วยด้วยกัน โอ้ อ้าว ปลอดภัยแล้วครับ โอ้สุดจัดเลย แม่ กว่าจะได้ฮะ เรียกว่าลุ้นกันนะลุ้นกันทุกวินาที ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะฮะ เมื่อเกิดแล้วก็หาวิธีการแก้ไขกัน ยังโชคดีอยู่ครับในทีมของตัวเองมีรถคอยเก็บกู้อีกคันหนึ่ง เป็นไงติงเหมือนเดิมไหม ข้างในไม่มีอะไรเสียหายเนาะ
ไม่มีพี่ไม่มีอะไรมีแต่น้ำเข้าหน่อยหนึ่งล้าง ความสะอาด
กู้ขึ้นโดยจานติ่งฮะจานติ่งมาช่วยชีวิต
บอกไม่ถูกครับคนเยอะเกินครับไม่รู้จะฟังใครครับ
คน โค้ชโค้ชเรียกว่าโค้ชเออ
โค้ช โค้ชเยอะมากไม่รู้จะฟังใครครับ
สุดท้ายคือต้องเชื่อตัวเอง ต้องนิ่งๆอะเนาะ
ไม่ไม่ไหว คนดึงไปทางได้คนดึงไปทาง
เอาครับ โชเฟอร์เราบอกว่า โค้ชเยอะเกินไป บางทีบางครั้งก็ต้องอาศัยตัวเองนะฮะตัดสินใจ ต้องเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นตัวเอง
อ่ะแล้วปีกอ่ะ
ปะ เดี๋ยวไปส่งเขาครับ เดินเกียร์กระต่ายไปเลยครับพุ่งเลย ประมาณ ห้าจุดห้า ครับ ห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ ก็ถือว่าเร็วอยู่ เดี๋ยวไปล้างเนื้อล้างตัวครับ อ่ะเรียบร้อยครับคลิปนี้ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ไปกันแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย